สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox กีตาร์ Eart GW ทู นะครับ ตัวเนี้ยผมได้โปรโมชั่นของ ตอน เปิด Shopee สิบสองเดือนสิบสอง นะครับ ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียว จะเป็นลักษณะกีตาร์หัวตัดนะครับ ในความจริงก็แอบแกะมาแล้วรอบหนึ่งเพื่อเช็คของ และช่วงนั้นก็เป็นช่วงปลายปีก็งานก็วุ่นๆอยู่ก็ได้ลองบ้างเล็กน้อย แกะกล่องมาครับจะมีกล่องโฟมอันนี้อยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มียี่ห้อ โอเค แกะออกมาก็จะหน้าตานี้ครับ จะมีอุปกรณ์ถัง คอต่างๆ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ ทำค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ผมไม่เคยมีกีตาร์ลักษณะนี้เลยนะครับ กล่องเหมือนกีตาร์คิดเลยด้วยซ้ำ อันนี้ผมพยายามใส่ไว้ให้มันเหมือนเดิมนะครับ คนดูจะได้ เห็นว่าตอนซื้อมาแล้วแกะกล่องมันเป็นยังไง มีตัว มี การ์ดมีคอปิกอัพไว้อยู่นะครับ งานค่อนข้างละเอียดเลย อันนี้ action จากโรงงานนะครับ ค่อนข้างต่ำดีทีเดียวงานเป็ดหัวก็แบบ ขัดมามนดี โอเค มาพูดถึงสเปคก่อนนะครับ ตัวนี้จากผู้ผลิตแจ้งไว้ว่า จะเป็นไม้ roasted ประดู่ไม้ประดู่อบนั่นเองนะครับ แล้วก็ ป่าหน้าด้วยเอ่อ poplar burl จะมี texture ของมันนะครับ แต่หน้ามันบางน่าจะเป็นวีเนียนะ คอ คอก็จะเป็นไม้ห้าชิ้นนะครับ เป็นเมเปิลแล้วก็เป็นสลับด้วยไม้ประดู่อบนะครับ Nut nut เขาบอกว่าเป็นกระดูกนะ เป็น bone นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ fret สแตนเลส medium jumbo นะครับ ปิกอัพเป็นสอง hum นะครับ เป็นชื่อรุ่น Eart Custom Cover Classic ห้าสิบเจ็ด นะครับ Selector สามทาง หนึ่ง volume หนึ่ง tone volume ก็ทำดีนะครับ หน้าตาก็ดูดี ตัวนี้เนี่ยเอ่อราคาเต็มมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าผมได้ส่วนลดมา จาก Shopee สิบสอง เดือน สิบสอง ได้มาราคาดีมากเลยอะครับ เหมือนแทบเป็นราคามือสองเลยด้วยซ้ำ ผมเคยดูกีตาร์หัวตัดเนี่ย อยู่หลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะครับ พวกประมาณ หกเจ็ดพัน รายละเอียดของงานก็ยังไม่เท่าตัวนี้ แต่ตัวนี้ หมื่นสองพัน นี่ผมว่างานเนี่ยราคาน่าจะ อืม ถูกมากๆเลยครับ วัสดุกับงานประกอบมันเนี่ย มันน่าจะเกินราคานี้ไปไกลมากๆเลย แล้วก็ จากทรงมันนะครับ ตำแหน่งที่วางเล่นเนี่ย ก็สามารถ วางได้ทุก position เลยนะครับ แล้วก็การจับถือค่อนข้างเข้ามือ คอเป็นแบบเคลือบด้านนะครับ แล้วก็ shape คอจะเป็น ยู ทู ซี แล้วก็ radius อยู่ที่ เก้าจุดห้า ถึง สิบสี่ นะครับ แต่ตัวนี้ ต้องบอกตามตรงว่ามันมีปัญหานิดนึงตอนที่ผมได้มาเนาะ ตอนที่ได้มาแล้วก็เช็คเนี่ย ตอนดีดสายเปล่าของสายหกอะครับ มันจะมี buzz อยู่นิดนึง ซึ่ง ผมดูแล้วน่าจะเกิดจากการเซาะร่อง nut เนี่ยไม่ ไม่ลึกพอ จนมันไม่พลาดที่ fret zero นะครับ ตัวนี้มี zero fret ด้วยนะครับ ก็เลยทำการฝนร่อง nut ไปนิดนึง แล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ รุ่นนี้จะมีที่จูนสายติดไว้ตรงนี้นะครับ ดึงออกมามันจะเป็นแม่เหล็กนะ แล้วก็สามารถเอามาขันตั้งจูนสายได้เลยนะครับ ใช้งานการจับถือค่อนข้างคล่องตัวมากเลยตอนเด็กๆเนี่ย ผม เห็นกีตาร์หัวตัดครั้งแรกนะครับ ก็จากต้นซีรีฟูนะครับ ก็ตัวนั้นจะเป็นตัวสีส้ม ซึ่งตอนเด็กราคากีตาร์หัวตัดจะแพงมาก ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ แล้ว ตอนนี้มันทำ ราคาได้ ถูกแล้ว แล้วก็ จากงานเนี่ยมัน มันแพงมากๆเลยนะครับ ข้อรายละเอียดงานค่อนข้างดี และจากที่ผม ลองดีดไป คร่าวๆนะครับ ก็ตอนนั้นผมใช้แอมบ็อก เอ ซี สิบห้า ตั้งแฟกทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะ character ของเสียงเนี่ยมันจะ ค่อนข้าง หนานิดนึงนะครับ แล้วก็มีความอุ่นบ้าง แต่ ภาพภาพรวมเนี่ย เสียงไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์ น่าจะเสียงพอประมาณกีตาร์ราคาประมาณหมื่นกลางๆนะครับ แต่ในขณะที่ ราคาเต็มมันอยู่แค่หมื่นสองสี่ร้อยเอง หน้าตาก็ค่อนข้างที่จะสวยงามหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับ ต่อคอเป็นแบบโบออนนะครับ มันเป็นอะไรที่มัน มันดูดีจริงๆอ่ะ มันเกินเกินราคาไปเยอะนะครับ งานมัน ถ้าใครอยากได้กีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกเนี่ย แล้วต้องการทรงหวือหวาหน่อย รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวเลย แนะนำรุ่นนี้เลยครับ ผมรู้สึกมันคุ้มมากๆเลย แล้วผมได้มา ได้มาในราคา แปดพัน เท่านั้นเองอ่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองดูนะครับ มันเคยหมดไปช่วงหนึ่งแบบสีนี้ ผมก็เลยรอ แล้วบังเอิญมันเด้งขึ้นมา ก็เลยจัดมาเลย โอเคผมบันทึกความทรงจำไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ